สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะที่ช่องไร่กาญจนาแอนฟาร์มฮักเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่นำเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 2กว่าๆเนาะค่ะเฮาก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำตาลกำลังสิออกลูกแล้วเนาะค่ะพี่น้องอันที่เฮารอคอยเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อคล้ายวันเกิดของแอดมินพร้อมเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่เนาะค่ะของขวัญสำคัญเลยที่ออกมื้อเดียวกันกับแอดมินเลยเนาะค่ะก็คือแม่น้ำตาลนั่นเองค่ะมาค่ะพี่น้องนั่นสิพาพี่น้องไปเบิ่งแม่น้ำตาลออกลูกเนาะค่ะคลอดลูกจากที่เฮาตั้งหน้าตั้งตารอคอยมาตั้งแต่วันที่29พฤศจิกาเนาะค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องมาไปเบิ่งแม่น้ำตาลออกลูกนำกันกับแนนเลยจ้า
นี่ล่ะเบ่งออก
อืด
เบ่ง
อืด
นั่นแตกออก
ออกมาวิดหน้าผากแล้วอีหล่ะ
อืด
ตัวใหญ่เนาะ
อืด อื
เบ่งล่ะเบ่ง
ด
มันแตกเลยบ่นี่
อืด
ตัวบักใหญ่เนาะพวกนี้
ปล่อยมันแล้วค่ะ
โอ้ยแม่นเอามาจังซี่เอามาอ้อมมาทางนี้กันนะ
ย่างมาทาง
อุ้ยแต่อยู่คนละทีบละแดนนี่แม่
อยากมันเตือน
นอนอยู่
นอนเอาอย่างนอน
อืดแม่งแบ่งออกอีก อืด คือบ่เจาะ
บ่เคยเห็นหุ่นจะนั่น
ก็อยากย่างเข้าไปเห็นมันนอนกันมันลุก
อื
แต่มันนอนมันลุก
ด คือบ่เจาะแล้วดึงออก อืด
เมื่อข้าหนอกมันแล้วบัดนี้
เจาะแล้วดึง
อยู่ดากขึ้นบ่ เอามืออยู่ดาก อยู่ดากมันไปจังซี่นั่นละเอาเบี้ยงเบี้ยงลาเบี้ยง ฮะ
ยิงละ
ฮะ
แม่เข้าไปเบิ่งนำกัน
มันคือจังบ่ขาดดอกจักเที่ยนี่
ดึงขามันได้บ่
เจาะ
ขามัน
จ่อเก็บดังมัน
เขาให้จ่อบ่
จ่อโลด
เจาะเลย
จ่อปากมันนั่นน่ะจ่อมันดังมัน มันขึ้นเนี่ย
อืด อืด อืดเข้าไปเบิ่งนำกันก็ดู
ย่านมันลูก
อืด อืด อืด
คือบ่ตีนว่า
อืด
ตีน ดึงออกอีกแล้ว
เบ่งออกเบ่งออก อืด อืด อืด
เบ่งให้ละเบ่ง
อืดเบ่งเบ่งออก
เบ่งจะลุกเด้อ
อืด อืด
มันคือน่านวิดงอกมันเถอะ
ดึงซอยเดี๋ยว
จะดึงแห้งเด้อ เบ่งแล้วเบ่งเอาใส่แล้ว ใส่แล้ว
อืด
วิดออกมาแล้ว
อืด
เบ่งอีหลาเบ่งอีกเบ่งออกรุดแล้ว
เบ่งเบ่งอีกเบ่งอีกเบ่งอีก
บ่เป็นน้อยอีน้อย
ตัวแม่ตัวแม่
เอาลุก
เบ่ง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  เบ่ง
ใกล้ออกแล้วอีหลาใกล้ออกแล้ว
เจ็ดหมองดังเลยหมองดังหมองปากมัน อืด
ออกมาแล้วอ๋อ
อืดระวังเนาะ
เถิก
นั่นสิ
เถิกด้วยเห็นหูนะ
แม่นบ่บุ
โอ้ยขันเถิกมันก็หันอยู่เห็นไหม
เออ
ตั้มเถอะ
เถิกเถิก
เออ
เจ็ดตัวยังบอก
เอาเปี้ยงมาติด เอาเปี้ยงกระตุ้นนี่พอ
ไม่ใช่เสียง
นั่นแหละนั่นเปี้ยงอยู่หรอกนั่นนั่นเปี้ยงแหงนี่
เจ็ดตัวยังบอก
เสียเสียมันบ่เสีย
เออเห็นเขาเอาเปี้ยงเขาก็กระตุ้น
เจ็ดน้ำโจ๊กน้ำดังน้ำปางหอมัน
เรื่อง
เลี้ยวลูกนี่แหละ
เอาเปี้ยงแหงมาใส่
หาที่ซื้อลูก
เสียงอยู่ห้างมันอย่าง
เนี่ยเอามานี่แม่ เลี้ยวลูกเลี้ยวลูก
จะดังให้ดีนะให้ดังข้างฝา
พ่อแม่
ไก่ก็ไก่ นมมัน
เลี้ยวเอาเลี้ยวเอา เช็ดอีกวัน
เซฟเลย
เช็ดน้ำปากน้ำดังมัน
ตัวมือเนาะ
เอาเปี้ยงเอามันเปี้ยงขึ้นมาของน้ำมันตั้ง
เอาหอมมาอีกนะ
เบิดเลยด้วยค่ะ ก่อนไม่ที่สุด
นอนหลับ
กูกันก็จะว่ากู
มันมีหน่อยโกกๆอยู่
กำลังนอนหลับดีๆเอากูออกมาหยัง
แต่เบิดว่าเบิ่งเนี่ย หัวนมแม่ว่าซั่น
เป็นหยัง
ก็ยังว่าถึงแม่จักมันเป็นตุ่มเขาขึ้นหน้าขึ้นหลัง
มันก็จุ่มเขา น้ำดังเซ็ดให้มันบ่บุ
หือ
น้ำดังไหม
นี่แม่มันเหี่ยว
ค่อยไปกรีดยางบ่นี่เฮ็ดจั่งใด
มันจะไปกี่ตัว
เอาเด้อหมู่เจ้า
เป่าเรื่องมันให้มันกินนมมัน
ออกมื้อเดียวกันกับแอดมินเนาะค่ะ น้องต้นหนาว เบิ่งอายพี่น้องเบิ่งอายออก
หนาวสั่น
มันบ่หนาวติแม่
หนาวแล้ว
น้ำปากเนาะน้ำคางมันย้อยลงค่ะพี่น้องตอนนี้แม่น้ำตาลก็ออกลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะได้บักเทิกเนาะค่ะเพศผู้เนาะค่ะบักเทิกโตบักใหญ่เลยค่ะลูก CY เนาะค่ะพี่น้อง โตใหญ่แฮงตอนนี้กำลังเลียลูกเนาะค่ะเพื่อที่จะให้ลูกไปกินนม ก็ถือว่าเป็นของขวัญ ชิ้นใหญ่ในมื้อสำคัญเนาะค่ะในมื้อสำคัญของแนนก็คือวันคล้ายวันเกิดของแนนเองนี่แหละถือว่า มาเกิดมื้อเดียวกัน ช่วงนี้ก็ประมาณตี 2:30ถึงตี 2:40เนาะค่ะที่งัวออกลูกมาเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยินดีน่า ตื่นเต้นเนาะค่ะสมกับตั้งหน้าตั้งตารอคอยโตบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยแม่สิได้โทรหาแม่
แล้วก็ออกไวเนาะค่ะบ่ได้ลุ้นดน
ตีสอง
เทิงเป็นยามกลางคืนพร้อมเราก็บ่ได้โทรหาไผที่อยู่รอบๆข้างเราก็อยู่แค่พ่อกับแม่กับลูกเนาะค่ะพ่อแม่ลูกมาเบิ่งช่วยกัน ถ้ามันเป็นจั่งใดเราจั่งสิได้เอิ้นคนอื่นแต่ว่าก็ถือว่าดี สมความปรารถนาเนาะค่ะออกง่าย ออกง่ายเบ่งง่าย แล้วก็แม่ก็ บ่ซนพร้อมเนาะค่ะแม่ก็รู้ ถือว่าดีพอสมควรเนาะค่ะเป็นสิ่งที่ดีในเช้าของวันที่4ธันวานี้เนาะค่ะ